ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็เป็นผิวหน้านะคะที่เพิ่งล้างมา นี้ก็จะมาทา เซรั่มโลมากัน อันนี้นะคะก็คือเป็นผิวที่ เคยมี รอยสิว รอยดำรอยแดงจากสิวมาก่อน ก็คือเป็นรอยดำที่ฝังลึก มีหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างนะคะ หลังจากทดลองใช้เซรั่มโลมาแล้วก็ครีมเจลมา2 เดือน ผลที่ได้ก็คือ รอยดำรอยแดงจากสิวจางลงมากรูขุมขนตื้นขึ้น แล้วก็ ผิวหน้ากระจ่างใสนะคะ วิธีใช้ก็คือใช้เซรั่มก่อนแล้วเราก็ใช้ ครีมเจล ทาทุกวันนะคะ นี่ก็จะเป็นผลลัพธ์ที่ทามา ทดลองใช้มา2 เดือนหน้าคือ ดีขึ้นมาก หลังการใช้นะคะเราก็รู้สึกว่า หน้ามันนุ่มมาก แล้วก็ รอยมันก็จางลงไวมากค่ะ ส่วนตัวเราก็ชอบมากเลย